สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ สิ่งของมากมายที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ นี่คือเป็นสิ่งของที่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้ร่วมบริจาคกันมาในโครงการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลซึ่งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เรื่องราวมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าเราติดตามรับชมเรื่องราวดีๆ กับรายการเจาะเรื่องผ่านเลนส์ครับ ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิต มาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ ที พี เอ็ม มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็น คือกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน กิจกรรมนี้จัดขึ้นมาหลายปีครับ วัตถุประสงค์และเป้าหมายก็คือว่าจะได้ให้ประชาชนได้ร่วมมือกันในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือทำให้บริเวณสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้นมีปริมาณขยะลดน้อยลง อีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ประชาชนได้รู้จักในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
ท่านเอกพันธ์ใจเลือด นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ที่เคารพ
เมืองกาญก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ จังหวัด นะครับที่มีปัญหาในเรื่องของขยะ
โครงการทอดผ้าป่าขยะร่วมกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีชมรมสมาคมแล้วก็ทสม ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ก็ได้จัดโครงการทุกๆปีในการทอดผ้าป่าขยะทุกๆปีเรานะประมาณเดือนธันวานะครับเราก็จะทอดผ้าป่ากันเราก็จะไปเรี่ยรายตามชุมชนต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้นำสิ่งของที่เหลือใช้นะครับเช่นหม้อหุงข้าวกับพลาสติกหรือว่า เป็นพวกจอคอมเก่าๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้มีและก็จักได้ได้เขาได้บริจาคมาเช่นจักรยานเก่าๆอย่างนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่าขยะเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ควรเรียกขยะเขาบอกว่ามันเป็นต้นทุน หรือว่าเป็นวัตถุดิบต่างๆอีกอย่างหนึ่งอย่างพวก ถุงพลาสติกหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยไอ้ถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ย นะครับ เขาเอาไปทำน้ำมันได้
พี่ชาญ ภาพที่พี่ชาญได้เห็นจากการ จิตอาสาของหลายๆส่วนเนี่ยความรู้สึกของพี่ชาญเป็นยังไง
ความรู้สึกของผมนี่ก็หมายความว่า เราได้เห็นการร่วมมือกัน ระหว่างชุมชนในเขตเทศบาลแล้วก็ ทางส่วนภาครัฐ นะครับแล้วก็ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นชมรมสมาคมชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ยได้ร่วมมือกัน
ครับ
นะสิ่งเหล่านี้ที่ที่ท่านได้เห็นว่าขยะทั้งหมดเหล่านี้ นะก็ได้มาจากครัวเรือน
อืม
จะเห็นว่าแต่แต่ละครัวเรือนเนี่ย เรื่องขยะเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
บางคนเขาก็มีไว้เดี๋ยวนี้มันมันมันเก็บไว้ขายได้
อ๋อ
นะมันเก็บไว้ขายได้เวลาเราไปขอเนี่ย บางบางบ้าน
บ้าน
ก็ก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ท่านได้เห็นเนี่ยได้ให้ไว้
อืม อืม
บางบ้านก็เก็บไว้นานไม่รู้จะจะเอาไปขายก็ได้ราคาน้อยอะไรเงี้ยพอเราไปบอกถึงว่าจุดประสงค์ในการที่เราจะ
ครับ
เอาขยะเนี่ย ไปทอดผ้าป่าแล้วก็ขายเอาเงินไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาก็ให้
ต่อส่วนรวม
นะเราจะเห็นว่าเครื่องไฟฟ้าเก่าๆหรือหรือหรือเครื่องเจาะเครื่องปั๊มอะไรที่เขาเลิกใช้แล้วเขาเก็บไว้นานมากเลยเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เรียกเราไปให้ไปช่วยขนให้เราก็เก็บให้เขาอย่างดีนี่คือ
อืม
นะครับจิตอาสาที่ผมทำก็เสียสละ
ครับ
เสียสละเวลา
อืม
นะครับไปเรี่ยไรไปกับน้องๆเนี่ยได้น้องๆพวกเทศบาลเนี่ย
อืม
นะครับพวก ที่ทำงานพนักงานกวาดถนนบ้างอะไรได้กำลังคนเหล่านี้
ครับ ครับๆอืม
ได้ไปเดินตามบ้านไปเคาะประตูนะเขาก็ให้มาให้มาให้มาจนกระทั่ง
อืม
เยอะแยะมากมายประมาณเนี้ย
มากมาย อืม
นะครับปีปีหนึ่งเราก็ขายได้ประมาณหกเจ็ดหมื่นแทบทุกปี
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็น
อืม
นะครับเรามองไม่เห็นว่าเฮ้ยขยะเนี่ยมันขายได้มันราคาดี นะตรงนี้ทำให้เดี๋ยวนี้ ที่ท่านนายกบอกว่าปกติเรา เดือนหนึ่งขยะเนี่ยประมาณ ห้า ห้าพันตัน
ครับ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ปัจจุบันนี่เหลือสามสิบ กว่าตัน
โอ้ แสดงว่าลดไปเยอะเลย
ลดไปเยอะและทุกวันเนี้ย ก็เหลืออยู่ประมาณนั้น
อืม
ก็แปลว่าการรณรงค์ในการที่ให้ประชาชนได้แยกขยะ
ครับ
นะครับก็ได้ผล
ได้ผล
นะครับลดลงนะครับเพราะว่าขยะเนี่ยเป็นปัญหาของทุกๆเทศบาล
อืม อืม
มันก็ลดลงนะฮะส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขยะพวก พวกปุ๋ย
พวกย่อยสลายได้
พวกย่อยสลายได้
เช่น พวกผัก พวกอะไรพวกนี้
พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีถุงพลาสติกบ้างไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งสามารถที่จะไปกำจัดหรือเอาไปหมดไปฝังกลบแล้วมันก็ย่อยสลายไปได้
ครับ
ในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าเราสามารถที่ทำโรงงานปุ๋ยหรืออะไรต่อไปเทศบาลคงต้องทำเพราะไปดูหลายๆที่เนี่ยเขามีโรงงานปุ๋ย
ครับ
โรงงานทำน้ำมัน
อืม
โรงงานทำไม้
อืม
หมายความว่าไม้ไม้ทุกชนิด
ทำทำแผ่น ทำแผ่น
ไม้ทุกชนิดเนี่ยที่มันที่มันหักหักที่มันอะไรต่อมีอะไรเขาเอาไปหลอมทำเป็นแผ่นเหมือนกับ
อา อ๋อ เอาไปย่อย
เหมือนกับแผ่นอะไรเชล่าหรือเชล่าเขาเรียกอะไรนะ
เชื้อ
เชล่า
รา ๆ ครับ
แบบนั้นเลยแต่แต่เขาบอกว่า
ๆ มาจากไม้
มาจากไม้ที่เศษทั้งหมดอย่างเงี้ยเอามาเป็นแผ่นแผ่นสร้างบ้านให้คนบ้านคนจนคนอะไรที่
อ๋อ สวยงามเลยสิ
สวยงามเลย
อืม
เป็นแผ่นไม้ที่แข็งมากบอก อ่าพวกมอดพวกดินหุนไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
กลัวอย่างเดียวไฟ
ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิตมาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ ที พี เอ็ม มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ทราบข่าวว่ามุกเพชรเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับทางเทศบาลเนี่ยหลายหลายปีแล้วล่ะ
ครับ หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับ
ครับ
และกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลรู้สึกว่าทางมุกเพชรเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการร่วมสนับสนุนเลย
ครับ ผมไม่ได้คิดที่จะหวังกำไรอะไรครับ ผมหวังแบบ
ครับ
คือได้มีส่วนร่วมครับ
อืมได้มีส่วนร่วมครับผมที่ที่เถ้าแก่ได้เห็นเนี่ย
ครับ
ขยะที่เขานำมาแล้วก็คัดแยกกันประมาณนี้มีมีอะไรบ้าง
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกพลาสติกลังกระดาษ
อืม
และเป็นพวกของไฟฟ้าที่เหลือใช้ครับ
เออ
ครับ
ครับ
ตัวตัวนี้ก็คือจะเอากลับมารีไซเคิลใหม่ได้ครับ
มันทำอะไรได้บ้างท่านเถ้าแก่ลองลองอธิบายแนะนำให้ฟังหน่อย
ส่วนพลาสติกนี่ก็เอาไปกลั่นเป็นน้ำมัน
อืม
ครับ เป็นน้ำมันกระดาษก็คือเอาไปต้มแล้วทำเป็นแผ่นใหม่ออกมา
อืม
เพื่อจะใช้หลอมใหม่ได้ครับ
หลอมใหม่ได้
ครับ
ครับ แล้วส่วนต่างๆล่ะพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหายพวกเนี้ยได้ไปใช้ประโยชน์ไหม
ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ คือเอาไปเอาชิ้นส่วนบางบางส่วนที่ใช้ได้ก็คือเอากลับมานำใช้นำมาใช้ประโยชน์
อืม อืม อืมอืม
แต่ที่ใช้ไม่ได้ก็คือมีการเอาไปทำลายอย่างถูกต้องครับ
ทำลายอย่างถูกต้อง
ครับ
ตอนเนี้ยรู้สึกว่าสาขาของมุกเพชรนี่หลายสาขาแล้วเถ้าแก่
ครับผมมีมีสี่สาขาครับ
มี สี่สาขาแล้วนะ
ครับ
เฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีต่างจังหวัดมีไหม
ต่างจังหวัดมีอุบลราชธานี
โอ้ที่อุบลเลย
ครับ ครับผม
อืมอืมแล้วเป็นไงกิจการในเรื่องของถือว่าจับจับทางถูกเลยนะ
ครับก็ <laughs> ก็ถือ
สิ่งของเหลือใช้ที่อยู่ในครัวเรือน
ครับใช่ก็คือมันเป็นวัสดุที่มันเหลือใช้แล้วครับ
ครับครับครับผม
ครับ เป็นที่ว่าเขาไม่ต้องการแล้วก็คือเราเราเราเป็นผู้รับซื้อกลับมารีไซเคิลใหม่ครับ
อืม นำไปใช้ใหม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เป็นขยะที่รกรุงรังแล้ว
ครับใช่ครับ ไม่ครับไม่ได้เป็นภาระกับ หรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรเลยครับ
ครับครับแนะนำกับกับผู้ที่เก็บสิ่งของเหลือใช้ไว้ในบ้านสะสมอะไรมากมายทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์
ครับก็คือเวลาถ้ามีกิจกรรมตามชุมชนเขาแนะนำก็คือเอาเอามาบริจาคอย่างนี้ครับจะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ
อืม อืม อืม
แล้วได้บุญด้วยครับ
ได้บุญด้วย
ครับผม
แล้วคราวนี้คาดว่าทางสายตาที่ประเมินเถ้าแก่คิดว่าราคาที่จะได้ในการร่วมสนับสนุนกันประมาณเท่าไหร่พอจะพอจะคร่าวๆ
ครั้งครั้งนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาทครับ
โอ้ก็เยอะนะ
ครับ
ถือว่าถือว่าเยอะเลย
ครับผม
แสดงว่าราคาพิเศษบ้างเนี่ย
พิเศษครับไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยครับช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือแบบช่วยเหลือกันแบบด้วยใจเลยครับ
ให้ราคาพิเศษ อืมถือว่าเป็นส่วนเป็นส่วนร่วมในการส่งเสริมกันเลย
ครับผม ครับส่วนรวมครับผม
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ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 
พ่อคือดวงตะวันสองล่า พ่อคือหยดน้ำลงไปชีวา พ่อคือดวงตาและดวงใจ พ่อเป็นครู พระพรหมเป็นผู้ให้ พ่อคือฐานะอันนำพา ขาดพ่อไปโลกนี้ขาดชี
กิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเนี่ยความเป็นมาของมันมีความเป็นมายังไง
ก็ ในเรื่องของกุศโลบายที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ มีส่วนร่วม
ครับ
และก็รับรู้เรียนรู้ร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการขยะเนี่ย ก็มีหลายวิธี
ครับ
เนาะการทอดผ้าขยะเนี่ย ก็เป็นวิธีหนึ่ง
อืม
โดยใช้หลักของศาสนาพุทธ
ครับ
ซึ่ง กระบวนการทอดผ้าป่าขยะก็จะเป็นกระบวนการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย มีส่วนร่วมทางด้านจิตใจแล้วก็นำ
ครับ
ขยะซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีค่าแล้วหรือว่าขายไปก็ได้ไม่กี่บาท
อืม ครับ
เนาะแต่ใจเขาเนี่ยได้บุญมันมากกว่าได้เงินที่เป็นค่าขยะ
ในความรู้สึก
อ่าในความรู้สึกเขาและได้มาคือความภาคภูมิใจ
ครับ
เนาะ ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ย การส่งเสริมแบบนี้ก็ส่งเสริมให้เขาการเรียนรู้ว่าขยะเนี่ยมันแยกเป็นอะไรได้บ้าง
อ่า
อ่าแล้วก็แยกออกไปแล้วมูลค่ามันเพิ่มแบบไหน
ครับ
นะ เขาเองเนี่ยถ้าเขาขายทั่วๆไปเขาก็จะขายรวมๆซึ่ง
อืม
มูลค่ามันก็น้อย
อืม
นะแล้วก็มาเห็นการคัดแยกขยะด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาก็จะมาเรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะกับเรา
ครับ ครับ
นะว่าเออไอ้สิ่งนี้ขายได้เท่านี้สิ่งนี้ขายได้เท่านี้
อ่า
นะอันนี้ก็จะทำให้เห็นว่าถ้าเขาแม้ว่าในช่วงที่ไม่ได้มีการทอดผ้าป่าขยะเขาอยู่บ้านเขาก็จะรู้ว่ามันมีมูลค่า
มีมูลค่า
มากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะ การส่งผ่านข้อมูลเหล่านี้เราก็จะมีเครือข่าย
ครับ
หลังจากที่เราทอดผ้าป่าเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการทำบัญชี
อ่า
ให้รู้ว่า ผ้าป่าที่ได้มาทั้งหมดครั้งนี้ได้เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่
นะแยกเป็นสิ่งของได้แต่ละประเภทเนี่ยเท่าไหร่ เช่นพลาสติกกี่กิโลขวดกี่กิโลแตก
อ๋อ เป็นสถิติไว้เลย
แตกขาวแตกแดงเท่าไหร่
เออ
เนาะแล้วก็เป็นลังเท่าไหร่เป็นกระดาษรวมเท่าไหร่
ครับ
เนาะ เราก็จะแจ้งข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเรามีเครือข่ายก็คือชมรมสิ่งแวดล้อม
ครับ
ใช่ไหมที่เทศบาล <coughs> ขออภัยที่ <coughs> เทศบาลให้การสนับสนุนเนี่ย แล้วก็ทสมหรือว่าอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะ ที่อยู่ในทั่วพื้นที่ของเขตเทศบาลเนี่ย เราก็จะส่งผ่านข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางชมรม
อืม
ชมรมก็จะมีการประชุมใหญ่ทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
นะเราก็จะมาแจงข้อมูลตรงนี้ให้เขาฟัง
อืม
อันนี้ก็เท่ากับว่าเขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่ราชการทำเนี่ยทางชมรมสิ่งแวดล้อมทำเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหน
ครับครับ
นะ แล้วเงินที่ เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เข้ากระเป๋าใคร
อืม
เราไปตั้งเป็นกองทุนเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อม
ครับ
อ่านั่นก็หมายความว่ากลับมาดูแลอ่าสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนี่เอง
ครับ
นะก็จะเป็นประโยชน์อย่างอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ
อืม
อ่าการที่เอาเงินกลับมาช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเองเนี่ยก็มีส่วนภาคภูมิใจ
อืม
ที่ว่าถ้าเขาได้ร่วมทอดป่าขยะไปแล้ว สิ่งที่มันกลับมาคือมาดูแลชีวิตเขาในด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
ครับ
นะอ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผ่านมาเราเคยทอดผ้าขยะไปครั้งหนึ่ง
ฮะ
แม้ว่าจะไม่ได้สิ่งแวดล้อมโดยตรงแต่มีผลกระทบทางอ้อมอย่างเช่น
ครับ
เราไปทำส้วม ให้โรงเรียนเทศบาลสองวัดปราสาททอง
อ๋อ ครับ
เด็กจำนวนมากมายรู้สึกชื่นชมครูเนี่ยชื่นชมมากเลยว่าเออเด็กได้ห้องน้ำที่ดีอ่าแล้วก็มีระบบบำบัดที่ดีด้วย
ถูกสุขลักษณะ
นะ ใช่แล้วก็ เงินตรงเนี้ยก็แม้ว่าเป็นประมาณสักห้าหกหมื่นนะ
ครับ
สามารถทำห้องน้ำใหม่ให้นักเรียนที่โรงเรียนเทศบาลสองปัจจุบันนี้ยังดีอยู่เลย
ครับ
นะเด็กก็ภูมิใจ
ครับ
นะนี่คือสิ่งที่เราเอาเงินที่ชาวบ้านเนี่ยทอดผ้าป่าขยะมา
มีส่วนร่วม
ใช่แล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยเขามาร่วมจัดกิจกรรมกับเรา
ครับ
เด็กก็มีส่วนร่วมนำขยะมาช่วยกันทอด
อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราว่าเราคาดหวังว่าการเรียนรู้เหล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องขยะของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ครับ
อ่าก็จะจะทำให้ในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะที่ สกปรกรกเลอะเทอะ
อืม
ถ้าเราดูจากสถิติในเขตเทศบาลเราเนี่ยเราปลูกฝังมานานกว่า ประมาณยี่สิบปีแล้ว
นั่นน่ะสิ
นะซึ่งขยะที่ เป็นรีไซเคิลเนี่ยไปบ่อขยะเราเนี่ยมีแค่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือไป
ที่เหลือไปนอกนั้นชาวบ้านแยกกันหมดแล้ว นะ
แสดงว่า แสดงว่าในกิจกรรม อ่า ให้ความรู้เหล่านี้
ไม่ใช่แค่ทอดผ้าขยะ
มันมีหลายเรื่อง
มัน มันมีหลายเรื่อง
ประกอบกัน
ถูกก็ทำให้ เรียนรู้ว่าขยะอะไรขายได้ขายไม่ได้
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือแม้ว่าเขาจะขายได้น้อยก็จริงแต่การแยกไม่เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อม
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ประชาชนเรียนรู้ได้
ครับ
นะแล้วก็เราก็มีส่งผ่านข้อมูลเหล่านี้ชมรมเนี่ยทำงานมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
นะด้วยความเหนียวแน่นแล้วก็ช่วยกัน
อืม
นะเอออันนี้ก็คือเรื่องของชมรมสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเรา
เป็นต้นแบบได้เลย
นะเป็นต้นแบบได้
ครับ
นะอันนี้ก็ถือว่า ต่อไปเนี่ยขยะในเขตเทศบาลเราเนี่ยมันน่าจะหมดไป
อืม
น่าจะหมดปัญหา
อาจจะเหลือน้อย
ใช่หมดเหลือน้อย
แต่ปัญหา ปัญหาในการจัดเก็บก็จะน้อยลง
น้อยลงน้อยลงแน่นอนเพราะขยะเนี่ยเราคิดง่ายขยะรีไซเคิลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีราวๆประมาณสัก
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนื่องจากว่า กระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมันถูกแพ็คถูกบรรจุหมด
อ่า
ก็ไปเข้าแนวแนวออกต่างประเทศหมดละ
อ่า
นั่นหมายความว่า ขยะประเภทอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้
ครับ
อะไรก็บรรจุขวด
ครับ
อะไรก็บรรจุกล่อง
อืม
ไอ้พวกแต่ไอ้ไอ้ของที่เหลือเหล่านี้ มันก็คือไปรีไซเคิล
ไปรีไซเคิล
ใช่ ดีกว่าดี
อืม
ไม่ต้องเอ่ออย่างน้อยก็เรียกว่าถ้าเราจัดการร้อยร้อยร้อยกิโลเนี่ยไปบ่อขยะเราเนี่ยไปสัก เอ่อให้มันเหลือน้อยสักประมาณห้าสิบกิโลไปอ่ะ
ครึ่งหนึ่ง อืม ก็ก็ลดปัญหาไปครึ่งหนึ่ง
ก็ลดไปเยอะแล้วใช่ไหม
ลดไปครึ่งหนึ่ง
อ่าลดไปเยอะหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อ่าจะได้ประโยชน์กับภาคราชการ
ครับ แล้วก็ประชาชนด้วย
นะ อืมยังไงก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่อ่าได้ร่วมอ่ากิจกรรมอ่าโครงการคัดผ้าป่าขยะในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเราจะจัดกิจกรรมเนี้ยทุกๆปี
ครับ ครับ
นะอ่าปีหน้าก็จะจัดอีกนะครับแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้ความร่วมมือแบบนี้
อืม ครับ
นะเพราะว่าอย่างน้อยความภูมิใจจะเกิดขึ้นกับทุกคน
อืม
นะได้ร่วมกิจกรรมได้ทำบุญ
รู้สึกว่าได้บุญ
นะ ใช่บางบ้านนี่โอ้โหให้ไปขนมาเยอะแยะเลย
ครับครับ
นะครับ เขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
<laughs>
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้านหนึ่งก็เป็นการร่วมทำบุญ ตามแรงศรัทธา ในจิตวิญญาณ ของชาวพุทธของเรานั่นเองนะครับกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเนี่ย ทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเขาได้ร่วมมือกับชมรมสิ่งแวดล้อมสุพรรณบุรี และหน่วยงานภาครัฐเอกชนอีกหลายหน่วยงานด้วยกันครับและก็ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีก็ได้ร่วมกันสรรสร้างกิจกรรมนี้ให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นรายได้ที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิลสิ่งของต่างๆเหล่านี้นำไปเป็นการตั้งกองทุนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและช่วยเหลือในเรื่องของการทำสาธารณประโยชน์นั่นเอง วันนี้เวลาของรายการเจาะเรื่องผ่านเลนหมดลงแล้วครับเราจะกลับมาพบกันที่นี่เวลาเดิมทีวียี่สิบสี่สถานีประชาชนวันนี้สวัสดีครับ